ค่ะวันนี้มาร์คพูดโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศเร็วมากเพราะว่าอยากจะเมาส์เต็มทีแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหเมาเยอะมากเลยครับที่ต้องเมาวันนี้นะครับเพราะว่าไปถึงกองละครถึง
ค่ะ
2 เรื่องด้วยกัน
โอ
ค่ะ
นะครับ
้
แล้วก็เรื่องจะเป็นเราจะโฟกัสที่เรื่องของนางเอก
ค่ะ
นางเอกคนหนึ่งเนี่ยต้องเข้าฉากหวาดเสียว
ค่ะ
อีกคนหนึ่งต้องเข้าฉากหวานสุดสวีทเลย
อืม
อ๋อสองกองแตกต่างกัน
เรามาเริ่มจาก หวาดเสียวก่อนดีไหมฮะ
อ่ะ
อ่ะก็ได้ก็ได้
ไปที่กองเรื่องหวาดเสียวก่อนกับกองละครเรื่องสายธารหัวใจของค่าย Maker J นะครับเรื่องนี้เนี่ยนางเอกสายอึดอย่างสาวมิ้น ชาลิดานะครับเธอต้องเข้าคิววิ่งครับวิ่งขึ้นลงนะฮะตั้งแต่วิ่งขึ้นบันไดวิ่งลงบันไดเลื่อนวิ่งที่โรงพยาบาลที่เหนื่อยที่สุดคือต้องใส่สูทแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงวิ่งกลางแดดตลอดเวลาเนี่ยแหละ
โหเข้าใจเลยอ่ะ
นะแล้วผู้กำกับก็ให้วิ่ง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 อยู่ 10-20 เทคนะครับแต่ที่หวาดเสียวเนี่ย
เพื่อ ค่ะ
คือฉากที่ต้องวิ่งพลีชีพตัวเองครับวิ่งพลีชีพคือวิ่งไปแล้วจะโดนรถชน
อุ้ย อืม
นะฮะรถก็ขับโดย สาวคาริสาสปริงเกตเนี่ยนะครับก็ต้องขับรถชนอยากให้พี่แหม่มพี่ฝนและคุณผู้ชมทายกันว่าวิ่งอย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นวิ่งหลายรอบแล้ววิ่งอย่างนี้วิ่งกี่รอบทั้งหมดทั้งสิ้นเอาไปชมกันไปช่วยกันนับครับ
ค่ะ อุ้ย
จ้ะ
สี่
หมดยัง
<laughs> ยัง
ห้า แล้ววิ่งแล้วต้องล้มด้วยนะโอ้
ดู
โอ้
โอ้โ
สิ
โห
ห
นะเห็นวิ่งสักขนาดนี้เนี่ยนะครับ ไปดูพระเอกกันบ้างพระเอกหายไปไหนอะ
เพจใครคะเรื่องนี้
เจมส์หายไปไหนครับปล่อยให้สาวมินวิ่งอยู่คนเดียวนะครับเจมส์นั่งชิลมากครับฉากนี้เจมส์อยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวครับ
ค่ะ ไหนนั่งเขายืนนะ นี่เขายืนนะ
ไม่ทั้งยืนทั้งนั่งไงฮะอยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวส่วนมินนี่เดี้ยงแล้วครับนั่งรถเข็นแล้วครับก็เข้าฉากแค่เข็น
อ๋อ
นี่คุณหมอสัตวรรษเหรอคะ
รถเข็นให้สาวมิ้นคุณไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่องคนละเรื่องนะเข็นรถเข็นให้สาวมิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
จนสาวมิ้นเนี่ยก็บ่นเลยนะว่าโอ้โหฉากนี้รับบทหนักอยู่คนเดียวผมก็ถามว่าฉากเมื่อกี้เสียวไหมไปฟังคำตอบของสาวมิ้นกันครับ
อ่า
เสี่ยวไหมเหรอ
ตอนที่เวลารถขับมาปื๊ดจะชนเนี่ยเสียวไหม
คือมันมาเสี่ยวตรงประโยคที่บอกว่าน้องหลับแล้วทุกคนก็บอกว่าคาริสาคาริสา
ได้ข่าวว่า
แล้วพี่ทีมงานก็บอกว่า
ให้รถมาให้รถมา
คาริสาหลับอยู่ในรถแล้วก็ฮะน้องหลับ ตายแล้ว แกแล้วรถต้องแบบขับมาแบบ แล้วแบบเป็นระยะที่ใกล้มาก
หนูก็เลยต้องหลับเพื่อแบบพักฟื้นสติไง
เดี๋ยวนะรอยยังอยู่ที่หน้าอยู่เลยนะ
คือไม่มีคนถามว่าหนูขับรถเก่งใช่ไหม ทุกคนถามแค่
ไม่มีใครถาม
เมื่อเช้าถามเมื่อเช้าถามว่าขับรถเป็นไหม
ขับรถพอได้ใช่ไหม หนูแค่ขับเป็นไหม แต่ไม่ได้บอ
เป็นไหม
แต่เราเชื่อใจคาริสามากไม่ได้ถามแต่คำเพราะดูเหมือนเขาแบบโอ้โหปราดเปรียวขับ
กว่าขับแบบนั้น ใช่ แล้วแบบพี่หนุ่มบอกไปว่าชาลีกลัวไหม ไม่กลัว
ไม่กลัว
เขาก็ไม่กล้าบอกไงเขากลัวชาลี
เออ
อ่
รู้นะ
คาริสาก็ไม่ต้องกลัวหรอก
า ค่ะ
คา
ค่ะ
คนที่กลัวควรจะเป็นมิ้น
ริสานั่งร้อนอยู่ในรถนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าทีมงานเนี่ยเขาให้ถ่ายหลายครั้งเพราะต้องการ
เออ แต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
safety ไงครับก็คือถ่ายให้ได้หลายๆมุม
อ่า
อ่
นะครับ
ค่ะ
า
ไม่ใช่จะมีอันตรายอะไรทั้งสิ้นเลย
เหมือนชนแต่ยังไม่ชนไม่ใกล้ขนาดนั้น
เหมือนชนคือว่า ได้ฉากสมจริงโดยไม่ได้บาดเจ็บอะไรทั้งสิ้น
มุม ค่ะ ใช่คือมุมกล้องไงมุมกล้องมันจะช่วยแต่เราดูอย่างนี้เรารู้สึกว่าเหมือนใกล้กันเนาะ
ใช่ครับผม
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะ